เอาละครับกราบสวัสดีนะครับกับเพื่อนๆนะครับที่หลงเข้ามาดูกันในตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน One Piece Pirate Warriors ภาคที่ 4 นะครับ จากรอบที่แล้วนะครับที่เล่นไคโดร่างไฮบริดไปนะครับ ตัวละคร DLC ของเราก็เหลือตัวละครตัวสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับนั่นก็คือยามาโตะนั่นเองนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเราไปลุยกันเลย
ワノ国を開国するんだ。
ยามาโตะนี่ผมก็ไปวอร์มมือมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะได้อธิบาย combo ได้แบบครบถ้วนกระบวนความนั่นเองนะครับนะถ้าไม่ตายผมเอา มาเป็นแบบนี้นะครับนะจะได้แบบใช้ต่อเนื่องกันเลยทีเดียว ส่วนทักษะนะครับ เน้นโจมตีหนักนะโอเค แล้วก็อยู่ในร่าง ระเบิดพลังนานๆเหมือนเดิมนั่นเองตามสไตล์ผมโอเค โอ้ยตัวบอกเอฟเลย อย่านะ ขอไปที่ไม่มีคนก่อน ทางนี้ไปได้ เอ๊ะ เอ๊ะ มาที่โล่ง ที่โล่งได้ใจเลยโอเค นะ ดู combo กัน combo นะครับมีโจมตีธรรมดา5 step นะครับโจมตีพิเศษ4 step นะครับ มีโจมตีกลางอากาศด้วยโอเค เรามาดูกันเลยขอเริ่มต้นด้วยท่าโยโย่ก่อนนะครับ จะเป็นใส่หน้ากากกับถอดหน้ากากนะครับมันจะมีท่าเดียว โอเคเรามาดูโจมตีกันเลยโจมตีธรรมดา เป็นยังไงเรามาดู5 step นะครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5โอเคประมาณนี้ ต่อไปโจมตีหนักนะครับ เป็นการหมุนตัว ทุบพื้นนะท่านี้จะเป็นแบบท่าไว้ใช้ burn เกราะพวกตัวละครตัว ใหญ่ๆได้ดีมากเลยแบบไคโดหรือบิ๊กมัมอย่างเงี้ยพวกตัวละครตัวใหญ่ๆนะโอเค ต่อไปครับเรามาดูโจมตีเสยขึ้นกัน ประมาณนี้นะครับ โอเคเรามาดูโจมตีพิเศษนะครับพื้นดินกัน step หนึ่งเป็นยังไงเรามาดูกันเลย หมุนตัวนะครับ แล้วก็หวดเป็นคลื่นกระแทกไปด้านหน้า2ครั้ง มาโอเคต่อไป step 2 1 2ฟาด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  เป็นคลื่นสายฟ้านะครับ โอเคต่อไปครับ step 3ครับ1 2 3หมุนตัว ดอกสุดท้ายเป็น เรียกสายฟ้าครับลงมาผ่า บริเวณที่ยามาโตะยืนอยู่นั่นเอง เราคุมทิศทางได้ด้วยนะระหว่างหมุนตัว โอเค ต่อไป step 4ครับ ฟาดลงเสยขึ้น อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ฟาดเสยควงกระบอง ควงกระบอง2ครั้งนะครับแต่ตอนควงก็ปล่อยคลื่นสายฟ้าไปด้านหน้าด้วย โอเคต่อไปเรามาดูโจมตีกลางอากาศกันนะครับเป็นยังไงนะครับโจมตีธรรมดา5 step นะครับโจมตีพิเศษ4 step เริ่มกันเลย 1 2 3 4 5อีกรอบครับอีกรอบ 1 2 3 4 5ต่อไปครับเป็นโจมตีหนักนะครับ เหมือนเดิมนะครับกับพื้นดินโอเค ต่อไปเรามาดูโจมตีพิเศษกลางอากาศนะครับ step หนึ่งดูกันเลย สร้างพายุแล้วก็หวด ต่อไปครับ step 2 1 2หัวศัตรูลง ครั้งเดียวต่อไปครับ step 3 1 2 3หมุนตัว ควงกระบองสายฟ้าไปด้วยโอเคต่อไปครับ step 4ครับ 1 2 3 4ควงกระบองแล้วก็ปล่อยคลื่นสายฟ้าไปด้านหน้า2ครั้งนะครับ โอเค combo ร่างธรรมดาก็มีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเรายังมีร่างครึ่งสัตว์อยู่นั่นเองนะครับขอไปเก็บเกรดก่อน กลับมาที่เดิม โอเค เรามาดูร่างครึ่งสัตว์กันของยามาโตะจะเป็นยังไงนะครับ
そうよ。
เริ่มเลย
逆らうんじゃないわよ。
แปลงร่าง
俺はレディーを愛するために生まれてきた男だ。
ประมาณนี้นะครับ โอเคหลังจากแปลงร่างแล้วนะครับยามาโตะจะเป็น combo ใหม่นะ โจมตี ธรรมดานะครับจะมี8 step นะครับ
ここは決して渡さん。
โจมตีพิเศษ4 step นะครับแล้วก็ไม่มี combo กลางอากาศนะโอเคเรามาดูกันเลยโจมตีธรรมดา8 step นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ดอกสุดท้ายจะเป็นฟาดกระบองเป็นสายฟ้านะ1 2 3 4 5 6 7 8มันเป็นสายความเร็วนะมันก็เลยตีเร็วนะครับระหว่างแปลงร่างอยู่โอเคต้องนับดีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8โอเค ต่อไปมาดูโจมตีหนัก เป็นเหมือนเดิมโอเค เอาละครับเรามาดูโจมตีพิเศษกันนะครับมันมี7 step นะผมขอเริ่มที่ step หนึ่งเลย เริ่มเลย อัญเชิญน้ำแข็งแล้วก็ยิงออกไปด้านหน้า โอเค ต่อไป step 2ครับ1 2สร้างพายุน้ำแข็งนะครับ ต่อไป step 3หวดเป็นคลื่นน้ำแข็ง2ครั้ง อุ๊ย เกียรหมด เกียรหมดก็ไปเก็บใหม่ เฮ้ยมันสายพลังนี่หว่า แต่พอแปลงร่างเป็นสัตว์แล้วมันกลายเป็นสาย ความเร็ว เมื่อกี้ถึง step 3นะครับ step 3 step 3 step 2คือการสร้างพายุน้ำแข็งนะ โอเค เรามาดูใหม่ ดู step 3ใหม่ อ่ะ เริ่มที่ step 3ใหม่นะครับ1 2 3หวดไปขึ้นน้ำแข็ง2ครั้งนะครับ
やるじゃねえか。お前、消されたいか。
โอเค ต่อไป step 4ครับ1 2 3 4กวาดพื้น เป็นคลื่นสายฟ้า ต่อไปครับ step 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5กระโดดขึ้นบนฟ้านะครับ ต่อไปครับ step 6 1 2 3 4 5 6 step 5มันจะขึ้นไปบนฟ้าครับ ส่วน step 6มันจะพุ่งไปด้านหน้านะ สังเกตดีๆนะครับ 1 2 3 4 5 6มันจะพุ่งไปด้านหน้าอย่างนี้ โอเคครับ ต่อไป step 7 step สุดท้ายแล้ว 1 2 3 4 5 6 7กวาดพื้นเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ทุ่มลงมาไปดอกสุดท้าย โอ้ยหมดก่อนว่าจะโชว์ อ่ะแต่ combo ก็หมดแล้ว โอเค combo ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ผมจะขอเริ่มเคลียร์ด่านเลยแล้วกันนะครับนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะทำ combo สุดท้ายให้ดูอีกรอบนึงก็แล้วกัน แต่ตอนนี้ขอลุยกันเลย ปล่อยรอดมานานแล้วไอ้พวกนี้ ถ้าไม่ตายโคตรเท่ บาทาเทวะ โอ้โห หัวทีเดียวตายเลย
ここまでか。
เรียบร้อยเลย
分かったろ。僕はもう君たちの仲間じゃない。
なかなかやるじゃないか。
แปลงร่าง มา กลายเป็นสายความเร็ว อุ้ยอุ้ยโดนลุม
してやろうじゃねえか。
ถอยออกมาก่อน
死なれちゃ困るんでな。
อุ้ย อุ้ย
世界政府だけが全てじゃねえ。
อุ้ยวานคอป
見方を変えてみる。
แช่แข็งเลย
ナムジ
แช่แข็งแช่แข็ง
お前に協力すると俺の運気が上がるようだ。
โอ้ยอะไรเนี่ย
雷鳴。
อัศนีบาทแปดทิศ ไม่เท่ว่ะ
いずれ君たちの船に乗る身、強さは示せたかな。
อันนี้ เป็นยังไง
上出来よ。邪魔者は
เน้นแช่แข็งเน้นแช่แข็ง
一番よね。
押されておるな。わしの首で押し返してやるわい。
อุ้ย พ่นไอเย็น แช่แข็ง
とうとう観念したっちゃべるね。連れて行くわよ。
มันไม่เป็นไรเลย เฮ้ย ไลเมฮักเค
あなた、
ระเบิดระเบิดอีกทีนึง ไม่รอมันหนังเหนียวจังวะ
少し
หนังเหนียวใช่ไหม
バタ足も一緒に行くわ。決断はいつも突然。
ตาย
あんた、あちしと組みたいの？
เหนียวแค่ไหนกันวะ
しょうがないわね。
死にも生きるも君任せよ。
悪いが押し通る。
そのまま進みなさい。立ち止まっちゃダメよ。キャンディーズ。
敵の運勢も相当いい。
จะไปไหน
僕は
ระเบิดพลัง
ワノ国は
แล้วก็แปลงร่าง <laughs> เก็บเกียรติได้เรื่อยๆเลย
同じゾーン系でもいろんな姿がある。世界は広いな。
まあまあだ。油断せずやれ。
แช่แข็ง ตายตาย ใครอยู่ข้างบน
助かった。礼を言おう。
เฮ้ย หอขึ้น
ある。
อะไรใช้อะไร อัศนีบาตแปดทิศ
この力、お前になら貸してもいい。
เกาะมันยังไม่แตก เลยโดนไม่แรง
次に会ったら消してやる。
これが光月おでんの力だ。
本気で
僕の人気を奪わないでくれよ。
นี่ไอเย็นเยือกแข็ง
新しい時代を制するのは誰だ。ケリをつけようじゃねえか。
โอ้ยเบ็ดไม่ตาย แช่แข็งโอ้โหคิดเกือบตาย
油断したか。
ยังโหด ขอปล่อยไปก่อนแล้วกันนะ
わかったろ。僕はもう君たちの仲間じゃない。
เคลียร์ ขอเคลียร์แมปก่อนดีกว่า
いいじゃない。そのまま進むのよ。
何やってんだ。
กลับล่าง
くそ、こんなところでしくじるとはな。
僕だって自由に戦うんだ。
すげえな。俺も負けねえべ。
僕はおでんだ。
<laughs> ระเบิดพลัง 2,000 ละ
光月おでんは誰にも止められない。そうだろう。
どんだけ倒してくれたの。あちし
อย่ามาคิดอย่ามา
にだみ。
俺の縄張りに入ったやつは全員消してやるよ。
ไปจุดตรงนั้นเลย เคลียร์ได้ไหม ท่าหนึ่งนี่แรงนะ
おー、白弱。
อือหือ
光月おでんが討ち取った。雷鳴。
なかなかやるじゃないか。
แช่แข็ง โอเค เหลือแต่เคลียร์พี่คิดเรา
いい場所だ。僕がもらうぞ。
すげえな。俺も負けねえべ。
我が国は
ふざけやがって。
僕が守る。
てめえらの武器をよこしな。もっともっと
<laughs> มันจะตายแล้ว
あのお方のお役に立つために。
悔しいけど、君以上のおでんはいないかもな。
ขอโดนท่าเท่ๆหน่อยไหมเคส นี่
雷鳴。
อือหือปิดฉากได้สวยงามมาก
本当にすごい。
ครับผมสำหรับตัวละครยามาโตะนะครับ คอมโบดี ทุกแบบเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นร่างธรรมดานะครับ หรือว่าร่างเครื่องสัตว์นะ อุ๊ย ขวดน้ำตก โทษครับ โอเคนะ คอมโบ อาจจะสับสนไปบ้างนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนเป็นคนปกติมันมี 5 step นะ พอแปลงเป็นเครื่องสัตว์มันก็มี 8 step โอ๊ย โอเคครับนั่นๆโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับ และเจอกันใหม่ในตัวละคร DLC หน้ากันแล้วกันนะครับว่ามันจะอัปเดตตัวอะไรมานะครับ ยังเหลืออีก 6 ตัวนะ ตอนนี้ยังไม่อัปเดตเลย โอเคแล้วครับ ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ